สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ เอ่อพระหลวงปู่ทวดวัดช้างเอ่อวัดทรายขาวนะครับแหมเมื่อกี้พูดว่าวัดช้างให้ วัดทรายขาวปีพศสองห้าสี่สามนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นเหรียญ กลมนะครับขนาดใหญ่นะครับผม เป็นเหรียญกลมขนาดใหญ่ พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผม ที่ระลึกพิธีเททองนะครับ ตรงนี้นะครับที่ระลึกพิธีเททอง จันทรุปราคา สิบหก กคนะครับกรกฎาคมพศสองห้าสี่สาม วัดทรายขาวนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์หัวโตนะครับผม เป็นพิมพ์หัวโตหน้ายิ้มนะครับสวยเลยนะครับ ตรงด้านบนนี้มียันนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ ก็เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับผม เนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับกับเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรุ่นนี้จะเป็นทองแดงรมดำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนื้อนวะโลหะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เนื้อนวะโลหะเนี่ยเขาจะตอกโค้ด เนี่ยใบโพแล้วก็มีโค้ดตัวนะด้านในเนี่ยสองอันนะครับเนี่ยสองโค้ด ด้านหลังของรุ่นนี้นะครับก็เป็นพระราหูนะครับผม เพราะว่านี่ด้านหน้าสืบเนื่องมาจากนะครับ ตรงกับฤกษ์ จันทรุปราคานะครับ หรือว่าราหูอมจันทร์นั่นเองนะครับผม จันทรุปราคานะครับ ก็มีราหูอยู่ในกันทั้งหมดแปดตนนะครับผม มีโค้ด พระอาจารย์นองนะครับธรรมภูโตอาจารย์นองก็ นั่งนะครับสมาธิแล้วก็นี่ มีรูปตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ พระรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผม แต่ก็มีพิธีปลุกเสกใหญ่ชัดเจนนะครับ แล้วหลวงพ่อทวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดหลวงปู่ทวดก็ไม่ได้ปลุกเสกนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทวดนั้นนะครับเป็นพระสมัย อยุธยานั่นเองนะครับอายุสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็แฝงได้หมดนะครับ ขนาดถึงมีคำกล่าวที่ว่านะครับว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยจะเก๊จะแท้ก็ยังแฝงได้นะครับ แฝงได้หมดมีอิทธิฤทธิ์หมดนะครับแต่ว่า เอ่อเรื่องราคาค่างวดนั้นนะครับก็อาจารย์นู้นปลูกเสกอาจารย์นี้สร้างอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นคือเรื่องราคานะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเก๊แท้นะครับยังแฝงได้หมดนะครับผม แล้วด้านหลังพระราหูเนี่ยก็พระราหูเนี่ยเขามีความเชื่อกันนะครับว่า เอ่อผู้ที่แฝงแล้วก็บูชานะครับ จะดวงไม่ตกนะครับราหูเนี่ยจะช่วยหนุนดวงนะครับแล้วก็กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็มีตะกรุด รูปตะกรุดของนี่นะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ตะกรุดของอาจารย์นองนี่ก็เขาเรียกว่า กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับผม อาจารย์นองนะครับ พระอาจารย์นอง ธรรมภูโต พระราหูนี่ก็คมปิ๊บเลยนะครับ โค้ดนะ สองตัวนะครับ พระราหู เหรียญตึงนะครับแล้วก็สวยมาก ด้านหน้านะครับ หลวงพ่อทวด ที่ระลึกพิธีเททอง จันทรุปราคาสิบหกกค สองห้าสี่สามวัดทรายขาวนะครับ ผิวเหรียญนั้นตึงมาก หัวโตนะครับพิมพ์หัวโตจมูกสวยเลยนะครับ สังคติริ้วจีวรต่างๆ ก็เป็นพระที่สวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของทางวัดทรายขาวนะครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้พร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนนะครับ พร้อมประกันแท้ให้ตลอดชีพเนี่ย ที่ราคานะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเบามากนะครับ เบาหวิว เอาไปแขวนบูชาได้สบายใจนะครับ เป็นพระแท้ จากทางวัดทรายขาวอย่างแน่นอนนะครับ มีในสารระบบชัดเจนนะครับผม แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม พระในช่องก็มากมายเยอะจริงนะครับ นี่นะครับ เหรียญเงินอาจารย์นองนะครับ เนื้อเงินปีพศสองห้าสามแปด องค์นี้ก็เดี๋ยวว่าจะเลี่ยมนะครับ หมายเลขเก้าสิบห้านะครับผม เก้าห้า โคตรสุดยอดโคตรสวยนะครับ ปิ๊งปิ๊งปังปังนะครับ องค์นี้นะครับก็ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ